Super Match by ไทย พี บี เอส นะครับนี่คือคู่ชิงชนะเลิศชายเดี่ยวฟรีสไตล์นะครับ นี่ครับวุฒินันท์คำสนอนะครับ จากทีมแม่อินมปทุมธานีครับใส่เสื้อสีน้ำเงินนะครับ ส่วนเสื้อสีแดงครับศิริศักดิ์อนุรุณครับผมบอลบ้านบักขามนะครับมาในสังกัดสโมสรตำรวจแห่งชาตินะครับ
เริ่ม
นี่ครับเกมเสิร์ฟแรกครับวุฒินันท์คำสนอครับเจ้าเชียร์สวนสยามวางหน้าซ้ายไปครับบอลบ้านมะขามเปิดไหลหน้าเน็ตเข้ามาลูกนี้แล้วโอ้โห
ศูนย์ ศูนย์ สโมสรตำรวจแห่งชาติได้แต้ม
กะไม่ให้เชียร์เกี่ยวเลยเพราะว่าเมื่อเช้านี้เชียร์เองเนี่ยเกี่ยวได้เยอะมากเลยนะครับจากพี่ท็อปซันแบ็คครับ
ใช่ครับแต่ว่าดูลูกนี้ดิครับถ้าจะขุดต้องใช้แมคโครแล้วล่ะครับ
ครับผมแมคโครมาน่าจะยังไม่ขุดไม่ขึ้นด้วยครับ
หนึ่ง
จอบหรือเสียมไม่น่าเอาอยู่ครับจังหวะเกมเสิร์ฟที่สองครับ
ศูนย์
ศิริศักดิ์อนุรุณครับ วางไปหน้าขวาปั่นๆมาอีกแล้วครับยกถึงหน้าเน็ตแบบนี้กับวุฒินันท์
โอ้ยพลาดไปเองครับเชียร์สวนสยามครับ
สโมสรตำรวจแห่งชาติได้แต้ม
โอ้โห ผมนึกว่าจะเรียบร้อยแล้วนะลูกนี้นะครับถึงหน้าเน็ตแล้วนะครับ
คือ ถ้ารอบรองเนี่ยลูกแบบนี้ของเขา
โอ้โห
ร้อยเปอร์เซ็นต์ หมดเลยนะ
ใช่ครับ เสิร์ฟวางปั่นอีกแล้วครับซ้ายปัดโค้งๆอีกแล้วครับไหลมาลูกนี้โอ้โหเจ้าเชียร์ครับ
แก้ไขได้ดีอยู่นะครับผม
แม่อินได้แต้ม
เอาเลยครับถึงหน้าเน็ตต่อตัวแล้วเตะเลยเหมือนกันครับ
คือวันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าบอลบ้านมะขามเองเนี่ยมีอาการเจ็บหลังอยู่นะครับนิด
ศิริศักดิ์อนุรุณครับเสือปัดไหลมายังเก็บไม่ได้ครับเอาละครับลากมาหน้าตาข่ายลูกนี้วุฒินันท์คำสนอครับได้แต้มครับ
เอาเลยครับ
แม่อินได้แต้ม
ต้องบอกว่าถ้าฟังจากชื่อชั้นเนี่ยศิริศักดิ์อนุรุณดีกรีแชมป์ถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพปีหกสามนะครับ ก็ต้องบอกว่าชื่อชั้นนี่ถือว่าเป็นชั้นแนวหน้านะครับ
ครับผม
น้องเชียร์นี่น่าจะเป็นรองนิดๆในเรื่องชื่อชั้นนะครับแต่วันนี้ต้องบอกว่าดับเครื่องชนเลยครับ
สาม สี่
มาถึงรอบชิงแล้วไม่มีอะไรเสียมาที่หน้าซ้ายครับเปิดหนึ่งไหลมาถึงหน้าเน็ตแบบนี้ก็เรียบร้อยดีครับ
โอ้โหอยู่เลยครับ
โอ้โหศิริศักดิ์ครับ
สโมสรตำรวจแห่งชาติได้แต้ม
จัดจ้านมากครับพรุ่งนี้ครับ ครับเดี๋ยวมาดูจังหวะเกมเสิร์ฟครับ
ห้า สาม
ครับจากทีมสโมสรตำรวจแห่งชาติครับ วางไปซ้ายสุดอีกแล้วครับเจ้าเชียร์เปิดด้วยขวายกไหลเข้ามาถึงหน้าเน็ตแล้วเตะเหมือนกันครับเชียร์
ไปหลังเลยครับ
แม่อินได้แต้ม
เอาเลยครับ แม่อินมอปทุมครับน้องเชียร์ครับ
คือช่วงต้นเกมนี้อาจจะยังไม่เครื่องร้อนแรงเท่าไหร่ครับทั้งคู่นะครับก็เหมือนจะดูเชิงกันก่อนนะครับในเซตที่หนึ่งนะครับ
สี่
อยู่กันยาวๆนะครับเซตละยี่สิบเอ็ดแต้มครับคะแนนอยู่ที่สี่ต่อห้าครับแม่อินมอปทุมเสิร์ฟไปครับจังหวะนี้เก็บไม่ได้ครับสโมสรตำรวจแห่งชาติครับศิริศักดิ์อนุรุณโอ้โดนเกี่ยวเก็บได้หนึ่งสองหน้าตะกายแล้วก็ใส่สกอร์ไว้รอเลยครับไม่พลาดครับเป็นคะแนน
ห้า แม่อินได้แต้ม
เกี่ยวให้ดูเลยครับสำหรับน้องเชียร์สวนสยามครับ
ตีเสมอ
เอาเลยครับผมบอกเลยว่าเกมละเอียดละเอียดแบบนี้นะครับมีหลุดมีมีแผ่วมีเบาไม่ได้เลยนะครับผมเพราะว่าน้องเชียร์
คะแนนอยู่ที่เจ็ดต่อหกครับสโมสรตำรวจแห่งชาติครับเสิร์ฟปัดสายมายังเก็บไม่ได้ครับเอาละครับวุฒินันท์คำสนอลากมาเล่นตามเน็ตหัวลูกนี้เรียบร้อยครับฝังเหมือนกันครับ
โอ้โห
แม่อินได้แต้ม
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนเลยเลยครับที่ใช้หัวได้ดีมากครับวุฒินันท์หรือว่าเจ้าเชียร์สวนสยามครับดูครับ
กดลงไปเลยครับ
กดเต็มๆเลยครับ ศิริศักดิ์เสิร์ฟลูกนี้แล้วยังปั่นมาที่หน้าขวาเหมือนเดิมครับเปิดหนึ่งก็เชียร์ไหลถึงหน้าเน็ตแบบนี้ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ลูกเสิร์ฟของบอลน้อยเองนี้น่ากลัวมากเลยนะครับจังหวะปั่นของเขาอะครับ
แม่อินได้แต้ม
ปั่นโค้งๆครับ
คือบางทีเหมือนโค้งจะออกแต่เป็นโค้งเข้าแล้วก็โค้งทะแยงคอร์ดก็มีครับ
ใช่ครับ จังหวะรับของพี่เต้โดนไปสามสองสามลูกเลยนะครับผม
ใช่ครับแล้วรับยากด้วยนะ
หน้าขวานะครับ
สิบ
ครับก็ตอนต้องบอกว่าตอนนี้ดูเหมือนว่าน้องเชียร์ไม่ค่อยกดดันอะไรนะครับในการเล่นครับเพราะว่าก่อนลงสนามก็ถือว่าเป็นรองนิดนึงนะครับเอาละครับแต่ยังว่านี้ลูกนี้ล้นมาโอ้เป็นโอกาสของวุฒินัน
เก้า
โอ้โ
เรียบร้อยครับไม่พลาดครับ
แม่อินได้แต้ม
หล้นลูกที่สองครับของบอลน้อยครับ
โอ้เกิดอะไรขึ้นครับกับศิริศักดิ์อนุรุณเลยครับ
แต้มไหลต้องบอกว่ามันเกิดมันเป็นได้ทุกหน้าจริงๆครับ
ครับ
อย่าลืมนะครับว่าการเล่นแต้มไหลเนี่ยมันไม่ได้วัดที่ว่าคุณล็อกเหนียวไม่เหนียวนะครับ
สิบเอ็ด
ครับ
เก้า
เสิร์ฟเสียคุณเสียแต้มครับรับเสียคุณเสียแต้มเตะเสียคุณก็เสียแต้มเช่นเดียวกันครับ
ครับเอฟซีบอลน้อยมา
เปิดหนึ่งก็ ยกเข้ามาแบบนี้ครับแล้วก็เรียบร้อยดีครับ
นี่แหละครับ
สโมสรตำรวจแห่งชาติได้แต้ม
ต้องคลายความกดดันด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้สีหน้าบอลน้อยเริ่มออกเหมือนกันนะครับ
ใช่ครับ เตะหนักเตะเบาเนี่ยได้หนึ่งแต้มเท่ากันนะครับ
ครับ คะแนนอยู่ที่สิบต่อสิบเอ็ดครับสโมสรตำรวจแห่งชาติตามหลังอยู่ครับลูกเสิร์ฟของบอลน้อยครับเสิร์ฟมาเชียร์เปิดหัวแล้วก็ลากไปเล่นหน้าเน็ตลูกนี้โลโดนเกี่ยวโอ้โห
โอ้โห เรียกว่าเกี่ยวขึ้นครับโอ้แต่ว่าลูกนี้เนี่ยนอกเหนือจากจังหวะการเกี่ยวแล้วเนี่ยไหลเข้ามาผมนึกว่าน้องเชียร์จะเตะไม่ได้แล้วนะลูกมันกึ่งๆจะออกหน้านะครับ
อินได้แต้ม
ครับ
โอ้โห บอลน้อยเสิร์ฟเจาะลงไปที่ช่องไหนดีครับแล้วตัดหน้าซ้ายครับเปิดหนึ่งครับเชียร์ไหลถึงหน้าเน็ตแบบนี้แล้วตามเตะครับโอ้โห
อินได้แต้ม
นี่ครับเริ่มมั่นใจแล้วครับเจ้าตัวครับทีมแม่ยินบอลปทุมธานีครับพุทธินันท์คำสนองครับน้องเชียร์ครับ
พอเข้ามาถึงในรอบชิงชนะเลิศแล้วเนี่ย
ครับ
ต้องบอกว่าทั้งสองทีมเองเนี่ยมีจุดบอดน้อยมากเลย
สิบหก
ใช่ครับผมว่าไปแก้มาหมดแล้ว
สิบสี่
เราดูในรอบแรกๆบางคนยังมีจังหวะแตกลูกเสิร์ฟยังมีแบบรับลูกชงหลุดอะไรอย่างเงี้ยครับ
ดี แม่อินได้แต้ม
อ้าวกลายเป็นดีครับโอ้โหบอลว่าบอลเช็คแล้วนะโอ้เมื่อกี้วิ่งมาแล้วแล้วก็มุดหัวหลบครับ
โอ้โห
โอ้
จริงๆรับได้นะเจ้าตัวลูกนี้นะครับถึงแล้วครับ
ตัวเองเนี่ยโหแล้วไปก้มหลบครับ
โอ้ โอ
สิบเจ็ด้
โอ้โห
สิบสี่
ลงดีมากครับ
ครับผมต้องบอกว่าจังหวะนี้สุดยอดจริงๆครับพุทธินันท์คำสนองครับเอาแล้วครับ
ถ้าเป็น ถ้าเป็นสนามดินแล้วโอ้โหแล้วดูลูกนี้ครับ
แม่อินได้แต้ม
ถึงหน้าเน็ตแล้วเปลี่ยนสลับเหยียบแล้วไม่ข้ามครับศิริศักดิ์เอาเลยครับถือว่าเป็นงานยากแล้วครับในเซตนี้ครับ
โอ้กลายเป็นหลัง
ไม่โดนด้วยครับ
กลายเป็นตามหลังสี่แต้มแล้วนะครับโอ้โหที่ต้องบอกว่าบอลน้อยครับวันนี้ครับสมาธิในเซตแรกยังไม่นิ่งเท่าไหร่ครับ
สิบแปด สิบสี่
ครับ
บอกเป็นรองอยู่เยอะเลยนะครับเอาละครับฝั่งนี้น้องเชียร์นำอยู่ครับแล้วจังหวะนี้ศิริศักดิ์อนุรุณครับ
นี่ครับต้องฝังให้ได้แบบนี้ครับ
สโมสรตำรวจแห่งชาติได้แต้ม
บอลเองก็มีลูกเสิร์ฟแบบปั่นนะครับแต่ว่าเชียร์ผมว่าหลอกหน้าเท้าได้ดีมากครับ
อืม
เดี๋ยวมาดูครับผมสโมสรตำรวจแห่งชาติครับศิริศักดิ์ วางสายมาลูกนี้เปิดหนึ่งครับไหลถึงหน้าเน็ตแบบนี้ครับแล้วก็ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับเจ้าเชียร์
อินได้แต้ม
โอ้โหแล้วก็เป็นคะแนนขึ้นแท่นเลยครับของเจ้าตัวนะครับแม่อินมปทุมธานีครับวุฒินำคำสนองครับในเซตที่หนึ่งครับกำลังจะเก็บชัยได้ครับมาลุ้นกันครับต้องล็อกร้อยแล้วครับสำหรับบอลน้อยศิริศักดิ์อนุรุณ
อีกแต้มเดียวเกม
ครับเป็นเซตพอยต์ของทางด้านแม่อินมปทุมธานีครับ
ยี่สิบ สิบหก
เอาเลยครับยังอยู่ครับศิริศักดิ์
สโมสรตำรวจแห่งชาติได้แต้ม
โอ้น้องเชียร์วันนี้เดาทางออกตั้งแต่รอบรองแล้วใช่ครับ
เดาเก่งมากนะใช่ครับ
โอ้โหตั้งแต่รอบรองที่เจอกับวัดซันแบ็กแล้วนะครับ
คือไปอยู่จุดที่ตะกร้อตกบ่อยมากครับ
สิบเจ็ดยี่สิบ
สิบเจ็ดต่อยี่สิบครับ เกมเสิร์ฟวางไปลูกนี้เอาเลยครับไม่
เอา
แม่อินได้
พลาดครับ
เซตครับในเกมที่หนึ่งเป็นทางด้านแม่อินมปทุมธานีนะครับชนะ
แต้ม ยี่สิบเอ็ดสิบเจ็ดเกม กีฬายืนเส้นหลังครับเปลี่ยนแดน
ทีมสโมสรตำรวจแห่งชาติไปด้วยสกอร์ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเจ็ดครับ
โอ้โห ต้องบอกเลยครับว่า
ศูนย์
มาดูเซตที่สองครับใครจะ
ศูนย์
สกอร์อยู่ที่ศูนย์ต่อศูนย์ครับเกมเสิร์ฟแรกของสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับวางไปขวาสุดครับลูกนี้เจ้าเชียร์เปิดแล้วยกเข้ามาถึงหน้าเน็ตลูกนี้ครับแล้วก็เรียบร้อยดีครับ
อินได้แต้ม
โอ้พอเริ่มได้ที่เนี่ยใส่หนักใส่เต็มทุกเม็ดเลยนะครับ
แค่ ครับแค่แต้มแรกก็มองดูแล้วว่าตอนนี้ทางด้านศิริศักดิ์อนุรุณนี้ไม่รู้จะไปเจาะช่องไหนในการเสิร์ฟกินน้องเชียร์ครับ เอาละครับต้องมาดูครับ
หนึ่ง ศูนย์
จังหวะการเสิร์ฟของ เชียร์สวนสยามครับเสิร์ฟมาเก็บไม่ได้ครับบอลน้อยครับศิริศักดิ์อนุรุณลูกนี้หนีเลยครับเอาละครับ
นี่ครับต้องหลบไปเลยเลยครับ
สโมสรตำรวจแห่งชาติได้แต้ม
ไปรอหน้าขวาไม่ต้องรับกันแล้วครับที่เตะฉีกหน้าซ้ายครับ
ครับไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับเซตนี้สำหรับบอลน้อยครับ จะต้องมาให้ได้ครับถ้าไม่มาคือจบเลยครับ
วันนี้ก็จัดการแข่งขันกันที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับ
หนึ่ง เท่า
สกอร์อยู่ที่หนึ่งเท่าครับ ไปครับซ้ายสุดครับเปิดหนึ่งครับ บอกเข้าหน้าเน็ตมาแบบนี้แล้วเอาเลยครับโอ้ย
แม่อินได้แต้ม
เริ่มดักจังหวะเกมทำถูกแล้วเหมือนกันครับศิริศักดิ์อนุรุณครับลูกนี้ครับ สอดตัวเตะเต็มข้อมาลูกนี้ โอ้โหนิดเดียวครับ
เจ้าตัวก็เสียดายเลยครับ
ใช่ครับนิดเดียวเลยครับลูกนี้ครับ ถ้าเข้าไปถึงแล้วเนี่ยโอ้โหแน่นอนนะ
วันนี้ก็ถือว่าเป็นแมตช์สัญจรนะครับที่เมืองปากน้ำโพนะครับ
สองหนึ่ง
คะแนนอยู่ที่สองต่อหนึ่งครับ เชียร์สวนสยามครับจะได้ส่งในจังหวะนี้ครับเจอมาบอลน้อยเปิดหัวแล้วก็ชงหน้าตาข่ายลูกนี้ใส่สกอร์ไว้รอเลยครับไม่พลาดครับ
สโมสรตำรวจแห่งชาติได้แต้ม
แบบนี้ก็ขุดเก่งๆเกี่ยวเก่งๆก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับ
ใช่ครับคือจังหวะการเตะแบบนี้นะครับน้ำหนัก ทางเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วนะครับศิริศักดิ์
สองเท่า
สกอร์ตอนนี้อยู่ที่ สองเท่าครับ ดูเกมเสิร์ฟแล้วปั่นไปขวาเอาเลยครับรับลูกนี้เหมือนจะหลุดหน่อยๆแต่ว่าลูกที่สอง
โอ้โหยังแก้ได้
เข้าที่เดิมครับ
แม่อินได้แต้ม
อยู่ครับ
อย่างที่พี่ป๊อปบอกนะว่าบอลน้อยเนี่ยใช้ลูกจังหวะการปั่นนะครับ
ครับ
แล้วลูกแรกน้องเชียร์รับเหมือนจะใส่สายไปหน่อยแล้วนะแต่ว่าลูกที่สองเนี่ยยังเข้าจุดอยู่ครับยังสามารถเล่นได้ครับดูเกมเสิร์ฟของเจ้าบอลครับเสิร์ฟไปไหนครับ ดูครับว่าจะกดดันน้องเชียร์ได้ไหมครับ วางไปหน้าขวาเปิดหนึ่งครับเชียร์ไหลถึงหน้าเน็ตมาลูกนี้แล้วรออยู่แล้วครับที่จุดนัดพบบรรจงยกขึ้นมาแบบ นี้แล้วก็แก้ตัว
โอ้โหนี่ครับลูกแบบ
สโมสรตำรวจ
แก้ตัวจน
นี้ต้องมา
แห่งชาติได้แต้ม
ได้ครับโอ้โหนี่เลยครับคือจุด ที่รออยู่ครับสำหรับน้องบอลครับ
จนได้ครับ
เอาแล้ว ต้องมาแล้วครับจังหวะอย่างนี้ครับศิริศักดิ์อนุรุณครับ สโมสรตำรวจแห่งชาติครับ เอาละครับหกต่อห้าครับอินบอลปทุมธานีเสือมายังเปิดเขาได้ครับเรามาหน้าตาข่ายลูกนี้ฟาดลงไปครับ
สโมสรตำรวจแห่งชาติได้แต้ม
จังหวะนี้โอ้ยมีอาการบาดเจ็บ
เนี่ยครับดูครับสีหน้าบ่งบอกเลยครับ กัดฟันสู้ครับบอลน้อยวันนี้ครับเต็มที่จริงๆ
เดิน
เอาละครับ
เดินชนลูกไปแล้วครับเฮ้ย
เฮ้ยโอ้ยจุดเปลี่ยนหรือเปล่าครับ
โอ้นี่ไงครับมาแล้วครับ
สโมสรตำรวจแห่งชาติได้
เอาละครับ
โอ้แล้วไม่รู้ว่าสองพี่สองคนสังเกตหรือเปล่าครับว่า
แต้ม
เหมือนจะขอ
เสิร์ฟด้วยเท้าซ้ายนะครับลูกเมื่อสักครู่ครับไม่ได้เสิร์ฟด้วยเท้าขวานะน้องบอลนะครับ
ทีมแม่อินมปทุมธานีขอเวลานอกครับ
เอาละครับ
เสิร์ฟด้วยเท้าซ้ายอะพี่ดูดิ
โอ้สวยงามมากเลยครับ
เปลี่ยนจังหวะครับแล้วใช้เท้าซ้ายตัดครับลูกนี้ครับ
ลูกเสิร์ฟจังหวะนี้ครับเสิร์ฟพลิกเน็ตอีกแล้วครับตาดูสไลด์กลับมาแล้วเสียอะไรแต้มให้กับปอนน้อยครับ
โอ้โห
ตำรวจแห่งชาติได้แต้ม
แผลเดิมเลยครับ
จุดเดิมเลยครับว่าไงครับน้องอาร์จอมว่าช็อตนี้
โอ้โหคันเน็ตสวยครับแต่ลูกนี้เป็นเสิร์ฟขวาครับ
เก้า เจ็ด
โอ้โหหลอกแล้วคันเน็ตแบบ
กับสโมสรตำรวจแห่งชาติครับ ลูกนี้ปัดใสไปหลังสุดครับเอาแล้วครับเล่นยากแล้วครับแต่ว่าจังหวะนี้ยังลากมาไกลไปลูกเตะลูกนี้โอ้จะแก้ไขได้ดีครับ
นึกว่าจะแก้ไขไม่ได้แล้วนะ
แม่อินได้แต้ม
อย่างที่ผมบอกเลยครับว่าเจ้าตัวช่วงหลังๆมาเนี่ยพอเริ่มไปฝึกเป็นตัวเตะปุ๊บนะครับ
ครับ
จังหวะลูกทำดีขึ้นเยอะนะ
เอาละครับตอนนี้ไล่จี้ขึ้นมาครับคะแนนของแม่อินบอลปทุมธานีครับสิบเอ็ดต่อสิบสองแต้มครับ
สิบเอ็ด สิบสอง
วุฒินันท์ครับจะรอเสิร์ฟไปยังเก็บไม่ได้ครับหนึ่งสองหน้าตาข่ายลูกนี้โดนเกี่ยวตัดตีลูกนี้โอ
โอ้ย้เสียดายครับ
ย
สโมสรตำรวจแห่งชาติได้แต้ม
โอ้เกี่ยวแล้วลูกมันปิ้นไปข้างหลังเยอะเลยครับ
เกี่ยว
ใช่ครับ
เกี่ยวด้วยซ้ายลูกเมื่อสักครู่นี้ถือว่าทำได้ดีเลยครับ
สโมสรตำรวจแห่งชาติครับเสิร์ฟปั่นสายสุดโอ้ยจับลูกนี้จะเก็บไม่ได้ครับหน้าตาข่ายและลูกนี้เรียบร้อยไปโอ้ยไม่พลาดครับ
โอ้โห ยังอยู่ครับว่าบอลเสิร์ฟดีแล้วเชียร์ยังไปตามเก็บมาได้อยู่ครับ
แม่อินได้แต้ม
โอ้ตอนนี้พอลูกมาถึงในช่วงกลางเกมแล้วเนี่ย
โอ้
เกมรับเกมทำเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะยกเว้นจุดเปลี่ยนของเกมเซตนี้คือลูกเสิร์ฟเท่านั้น
สิบสาม
ครับ
สิบสี่
เลยนะครับ ลูกกดดันได้นะครับ
ลูกเสิร์ฟบอลมาในเซตสองแต่เชียร์ไม่มา
ใช่ครับ ใช่ครับเอาเลยครับมาหน้าซ้ายครับเปิดหนึ่งครับซ้ายไหลถึงหน้าเน็ตลูกนี้แล้วเตะโอ้โห
โอ้โห
สโมสรตำรวจแห่งชาติได้แต้ม
ดูบอลน้อย โอ้เจ้าตัวฟาดลงไปลูกนี้ครับแต่ยังลุกขึ้นมาไหวครับไม่มีปัญหาครับสำหรับศิริศักดิ์อนุรุณครับ
รอถูกจุดแล้วนะครับแต่ด้วยความเร็วและความแรงของลูกครับโหบอลใส่ไปเต็มข้อขนาดนั้นครับ คือถูกครับจังหวะการฉวยโอกาสออกเกมเสิร์ฟนะครับแบบนี้ครับเสิร์ฟซ้ายครับเปิดชิวๆเข้าไปแบบนี้ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สโมสรตำรวจแห่งชาติได้แต้ม
โอ้ลูกเมื่อสักครู่นี้ออกเกมเสิร์ฟดีนะครับเชียร์
ใช่ครับแต่ว่าจังหวะของบอลน้อยครับศิริศักดิ์อนุรุณนี้คือดักทางไว้ ได้ดีครับแล้วก็ความนิ่งครับช่วยได้เยอะครับในแมตช์นี้นะครับ
สิบเจ็ด สิบห้า
สิบเจ็ดต่อสิบห้าครับนำอยู่ของสองคะแนนครับความห่างของแต้มครับศิริศักดิ์อนุรุณครับเสิร์ฟปัดสายอีกแล้วครับโอ้ยมีหลุดครับ
โอ้
สโมสรตำรวจแห่งชาติได้แต้ม
โอ้โหสุดจริงๆครับเสิร์ฟเอสเลยครับ
ลูกเสิร์ฟของบอลน้อยมาในเซตที่สองครับ
ต้องบอกเลยว่าจุดเปลี่ยนของเกมในวันนี้นะครับที่ชัดเจนที่สุดคือหน้าขวาของน้องเชียร์นะครับในเซตนี้นะ
สิบแปด สิบห้า
สามลูกเลยนะ
กดหัวลูกลงเลยนะครับ เปิดหนึ่งครับ ยกขึ้นมาเชียร์บอกพี่เตะได้ผมก็เตะได้เหมือนกันครับผม
ไม่ได้แต้ม
ครับใจพี่ใจน้องวัดกันไปครับ ในเซต
วัด กันไปแต้มต่อแต้มครับในเซตที่สองครับ แต่น้องเชียร์เนี่ยอุ่นท้องกว่านะมาดูครับเกมเสิร์ฟลูกนี้ครับสิบแปดต่อยี่สิบครับ set point ของศิริศักดิ์ครับเปิดหนึ่งครับไหลเข้ามาถึงหน้าเน็ตแล้วโอ้โหเรียบร้อยดีครับ
สโมสรตำรวจแห่งชาติได้แต้ม
กลายเป็นว่าเซตที่สองนะครับสโมสรตำรวจนะครับพลิกกลับมาชนะนะครับด้วยสกอร์
ยี่สิบเอ็ดสิบแปดเกม กีฬายืนเส้นหลังครับเปลี่ยนแดน
ยี่สิบเอ็ดต่อสิบแปดครับเราได้ดูเซตสามกันแล้วครับ ด้วยการที่เป็นการแต้มไหล
สองทีมพร้อม
แล้ว
แบบนี้ครับ
แล้วทุกอย่างในการเล่นเนี่ย
เริ่ม
ได้แต้มและเสียแต้มหมดทุกรูปแบบ
ศูนย์ ศูนย์
ครับ
เลยครับคุณทำอะไรคุณก็มีโอกาสจะได้และเสียแต้มหมดเลยครับ เดี๋ยววางไปหน้าขวาสุดลูกนี้ครับเปิดหนึ่งครับศิริศักดิ์ยกไหลถึงหน้าเน็ตเข้ามาแบบนี้โอ้ยใส่เต็มข้อลูกแรกเกือบติดเกี่ยวเหมือนกันครับเจ้าเชียร์ยืนรอถูกจังหวะพอดีเลยครับลูกนี้
สโมสรตำรวจแห่งชาติได้แต้ม
ครับต้องบอกว่าในเซตที่สองและเซตนี้นะครับความนิ่งของบอลน้อยครับศิริศักดิ์อนุรุณนี้กลับมาเยอะเลยนะครับ
ครับ
ต่างจากเซตแรกที่มีอาการหลุดๆให้เห็นเยอะเลยนะครับในหลายช็อตนะครับ
หนึ่ง
หน้าเจ้าตัวจะชอบบ่งบอกนะบอลน้อยครับ
ศูนย์
สกอร์อยู่ที่หนึ่งต่อศูนย์ครับลูกแรกเป็นของ สำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ ยกขึ้นมาแบบนี้ครับโอ้โหเอาเลยครับ
โอ้โหเอาจุดเหมือนกันครับ
แม่อินได้แต้ม
สองคนนี้ทันกันนะผมว่าการเดาใจกันยืนนะครับ
คืออย่างที่ผมบอกพี่ปอว่าตะกร้อเดี่ยวครับข้อได้เปรียบเสียเปรียบมันคนละอย่างกันนะครับถ้าเป็นตัวทำมาฝึกเดี่ยวลูกทำจะชัดเจนมากแต่ว่าเกมรับเกมชงจะน้อยแต่คู่นี้เนี่ยพื้นฐานเลยนะครับคือ
ครับผม
หนึ่ง
ตัวยกทั้งคู่ครับ
เท่า
ดังนั้นจังหวะการลากสังเกตดูว่าจังหวะการลากจะดีมากครับ
กันเลย
แล้วมาเสริมที่ลูกทำแล้วยังไงครับลูกนี้
โอ้ยยังไงครับ
โอ้แล้วเรียบร้อยดีเลย
แม่อินได้แต้ม
โอ้
ครับ
โหพูดถึงลูกเสิร์ฟก็มาครับพลิกเน็ตครับ
เอาละครับ น้องเชียร์กลับมาได้ครับในเซตนี้ครับในลูกเสิร์ฟครับแม่อินมอปทุมครับในช่วงต้นเกมครับของเซตตัดสินครับ final set นะครับครึ่งทางจะมีการ
ครับ
สอง
เปลี่ยนแปลงด้วยครับ
หนึ่ง
พัดเน็ตลูกแรกเป็นของวุฒินันท์ครับแล้วลูกที่สองยังวางมาซ้ายสุดอยู่ครับจากเปิดสวยไหลขึ้นมาแบบนี้แล้วลูกถนัดเลยครับลูกนี้ครับ
สโมสรตำรวจแห่งชาติได้แต้ม
โอ้ต้องว่าเป็นลูกเก่งของเจ้าตัวเลยครับ
ใช่ครับเนี่ยเลยครับมาดูตัวยกมาดูเกมพื้นครับมาดูเกมทำครับ คู่นี้เป็นตัวยกที่ add on ลูก
ศิริศักดิ์อนุรุณครับก็ถือว่าเป็นผู้เล่นและนักกีฬาที่อยู่ในสังกัดของสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับและภายใต้การสอนของสารวัตรต้นด้วยครับ
สี่ เท่า
ครับ
ครับศิริศักดิ์อนุรุณโอ้ยกระจอกเอาเก็บได้หนึ่งสองสามลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้สุดจริงๆครับ
โอ้โหต้องยอมครับลูกนี้
สโมสรตำรวจแห่งชาติได้
โอ้โห
โอ้ปรบมือให้เลยครับเป็นการที่
แต้ม
คือตบมือกันทั้งสนามเลยครับ
โอ้โห
โอ้ดูครับ
ดาบแรกไม่เป็นไรครับแต่ดาบสองต้องสะเทือนครับลูกนี้ครับดูครับสอดเข้ามาแล้วเตะเต็มข้อเลยครับลูกนี้ครับ
โอ้นึกว่าแต้มที่จะเป็นของทางด้านน้องเชียร์แล้วนะครับแต่ที่ไหนได้ครับไม่อยากจะเชื่อครับขอใช้เลยครับคำนี้ครับ
ห้า สี่
ห้าต่อสี่คะแนนครับสโมสรตำรวจแห่งชาติได้เสิร์ฟครับศิริศักดิ์อนุรุณปั่นซ้ายมายังเก็บไม่ได้ครับวุฒินันท์คำสนอลากไปเล่นหน้าตะไคร่ลูกนี้ฟาดหายไปเลยครับ
แม่อินได้แต้ม
ใช่ครับคะแนนอยู่ที่เจ็ดต่อเจ็ดแต้มครับ เดี๋ยวจะไปเก็บหนึ่งชงสองขึ้นมาลูกเหยียบลูกนี้เปิดหัวได้โอ
โอ้โห้
ย
ลุ้นเลยครับ
สโมสรตำรวจแห่งชาติได้แต้ม
โอ้เสียดายครับดูครับกุมศีรษะเลยครับน้องเชียร์ครับผู้ที่นันคำสนองดูเหมือนว่าวันนี้
โอ้โห
แพ้ดวงนิดๆหรือเปล่าครับในจังหวะสุดท้ายครับ
นี่ถ้าสมมติว่าโดนหัวแล้วเด้งลงอ่ะบอลน้อยก็ไม่มีสิทธิ์รับแล้วนะลูกนี้
โอ้ ใช่ครับหมดสิทธิ์ครับ
แปด
โอ้ถ้าเอาเท้าไปเกี่ยวได้อีกผมว่าก็เหนือธรรมชาติแล้วครับ
เจ็ด
เอาเลยครับสกอร์แปดต่อเจ็ดครับยังวางมาที่หน้าขวาครับเปิดหนึ่งครับวุฒินันยกไหลเข้ามาแบบนี้ครับกดเต็มข้อครับ
เอาครับนะ
แม่อินได้แต้ม
ไล่ตีเสมอได้แล้วครับสำหรับแม่อินมปทุมธานีครับน้องเชียร์ครับไม่ยอมง่ายๆครับแต่ดูจังหวะการหายใจของทั้งคู่ครับว่าใครจะยืนระยะได้ดีกว่ากันครับระหว่างบอลน้อยกับน้องเชียร์ครับ
ครับเซตที่สามนี่คือเซตสุดท้ายยี่สิบเอ็ดแต้มนะครับ
ขึ้นนำมาเป็นเก้าต่อแปดครับแม่อินมปทุม เสิร์ฟวางไปหน้าขวาลูกนี้ศิริศักดิ์เปิดครับไหลเข้ามาถึงแล้วกลางเน็ตครับเอาเลยครับ ไม่ถึงหน้าเน็ตครับลูกนี้ครับยกเสียครับ
แม่อินได้แต้ม
โอ้โหนี่ถ้าหลุดอย่างนี้รายละเอียดในการเก็บอาจจะเปลี่ยนไปได้นะครับสำหรับแมตช์ชิงชนะเลิศครับเซตสุดท้ายแล้วนะครับโอ้ถ้าใครหลุดนี่ถือว่าเสียหายเยอะเลยครับ
โอ้โห เอาเลยครับลูกนี้คือยกหลุดครับ
จะกลับมายังไงครับใน ครึ่งทางครึ่งหลังแล้วนะครับในการแข่งขันใน
เอาเลยครับ
เซตตัดสิน
โอ้โหเชียร์ยังยกกลับมาได้อยู่ครับ
แม่อินได้
จริงๆลูกนี้
โอ้
แต้ม
บอลเสิร์ฟดีมากแล้ว
เสิร์ฟดีครับลูกนี้เสิร์ฟดีเลยครับเสิร์ฟมีโอกาสจะได้แต้มเลยครับ
โอ้โหกลายเป็นน้องเชียร์ครับตอนนี้เรียกความมั่นใจกลับขึ้นมาได้ครับหลังจากที่ล็อกได้สามคะแนนรวดเลยนะครับในช่วงท้ายครึ่งแรกครับเอาละครับหลับตาเสิร์ฟแล้วครับ โอ้โหไม่ติดเกี่ยวด้วยครับ
โอ้โห
แม่อินได้แต้ม
ยังพยายามจะเกี่ยวให้ได้เลยครับ ลูกนี้ครับ ต้องบอกว่าเด็ดขาดชัดเจนมากครับจังหวะการขึ้นทำลูกนี้ ของวุฒินันท์ครับ และหนีห่างออกไปแบบนี้เนี่ยถือว่าเป็นงานยากมากๆเลยครับ
สิบสี่ สิบเอ็ด
ครับ
มาดูครับจังหวะเกมเสิร์ฟลูกนี้ครับวุฒินันท์คำสนอ ขึ้นนำไปสิบสี่ต่อสิบเอ็ดครับแล้ววางมาที่หน้าขวาครับศิริศักดิ์เปิดครับไหลเข้ามาถึงหน้าเน็ตแบบนี้ครับแล้วก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
สโมสรตำรวจแห่งชาติได้แต้ม
คือจังหวะการรับเนี่ยดูเหมือนจะมีจังหวะอ่อนลงที่หน้าขวาสั้นนะผมว่านะครับสำหรับผมนะครับ
จะมีจุดเปลี่ยนเกมหรือไม่ครับสำหรับสโมสรตำรวจแห่งชาติครับบอลน้อยครับศรีศักดิ์อนุรุณครับ เปิดลูกนี้พลิกเน็ตอ้าว
โอ้ นี่ไงครับ
สโมสรตำรวจแห่งชาติได้แต้ม
ที่ปามีเพิ่งพูดไปเลยครับ
เอาละครับต้องการอีกลูกหนึ่งครับ ต้องการอีกลูกหนึ่งครับเพื่อจุดเปลี่ยนเกมที่แท้จริงครับ ของแมตช์นี้ครับ
โอ้โหต้องมีอะไรมาแบบนี้ครับ
สิบสี่ สิบห้า
สิบสี่ต่อสิบห้าแต้มครับ การอีกลูกหนึ่งเพื่อจุดเปลี่ยนเกมแต่ว่าจังหวะนี้น้องเชียร์สวนสยามรับได้แล้วก็ฟาดลงไปตัวเกี่ยวหนึ่งสองและจังหวะนี้
ครับตกพื้น
เอ้ายังไงครับ
น่าจะ
ไม่อินได้แต้ม
โดนพื้นไปแล้วครับ
โอ้ตกพื้นแล้วครับในช็อตนี้ครับ
สิบหก สิบสี่
สิบหกต่อสิบสี่ครับ
เอาเลยครับเกมเสิร์ฟลูกนี้ระวางมาหน้าขวาครับเปิดหนึ่งครับศิริศักดิ์ยกไหลเข้าหน้าเน็ตมาลูกนี้ครับแล้วก็บิดออกหน้าซ้ายครับ
สโมสรตำรวจแห่งชาติได้แต้ม
อ่านะครับ คือแต้มแต่ละแต้มสำคัญที่สุดเลยนะครับเพราะว่าใครได้ แต้มนี้จะได้เสิร์ฟนะครับ
ใช่ครับลูกดีกรีนักเรียนไทยทั้งคู่ครับวางไปขวาครับเปิดหนึ่ง บรรจงยกขึ้นมาลูกนี้แล้วยังอยู่ครับ
ฉีกไปเลยครับบอลน้อยครับ
สโมสรตำรวจแห่งชาติได้แต้ม
คือก่อนลงสนามเนี่ย น้องเชียร์เป็นต่อที่เกมเสิร์ฟอยู่แล้วนะสำหรับผมนะ
ครับ ครับผม
แต่ว่าเกมทำเนี่ยผมว่าน้องบอลทำได้ดีกว่านะครับส่วนในเรื่องของเกมรับเนี่ย น่าจะพอๆกันนะครับลูกนี้
สิบเจ็ด สิบแปด
ถือว่าสูสีกันนะครับถ้าเปรียบเทียบตามโมเมนตัมครับดูครับว่าในช็อตแบบนี้ครับจะมีทีเด็ดในลูกเสิร์ฟหรือไม่ครับโอ้ลูกเชียร์รับหนึ่งสองหน้าตาข่ายลูกฟาดลูกนี้
ใช่ครับ โอ้โหอยู่เลยครับ
อินได้แต้ม
คือสูสีทุกอย่างเรียกว่ามีดีมีเสียแตกต่างกันแต่ว่าที่เหลือผมว่าอยู่จังหวะในเกมหมดเลยนะตอนนี้ครับใครจะได้แชมป์ในวันนี้ครับ
แน่นอนครับทีมที่จะได้แชมป์คือจะต้องเพียบพร้อมทุกอย่างครับแล้วก็
ใช่ครับ เพราะอย่าลืมว่าคุณเสิร์ฟเสียคุณก็เสียแต้มครับเตะเสีย
ครับ
สิบเก้า
ก็เสียแต้มเหมือนกันครับรับเสียก็เสียแต้มเช่นเดียวกันครับ
สิบเจ็ด
คิดหนักแล้วครับ
สิบเก้าต่อสิบเจ็ดครับบรรจงเสิร์ฟมาที่หน้าซ้ายครับศิริศักดิ์เปิดแล้วไหลเข้ามาหน้าเน็ตลูกนี้ครับแล้วก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเจ้าบอล
นะครับจะเป็น
สิบแปด
แต้มที่สำคัญของบอลน้อยหรือเปล่าครับศิริศักดิ์อนุรุณครับในจังหวะการเสิร์ฟลูกนี้ครับสโมสรตำรวจแห่งชาติครับเสิร์ฟปั่นไปด้านหลังครับเก็บไปได้ครับเอาละครับน้องเชียร์สวนสยามขึ้นมาลูกฟาดลูกนี้โอ้
สิบเก้า
โอ้นี่ครับ
ยไม่หลุดครับ
แล้วไปขึ้นแท่น
โอ้โห
แม่อินได้
แล้วครับ
แล้วขึ้นแท่น
แต้ม
โอ
แล้วครับตอนนี้ค้รับ
สถานการณ์ของบอลน้อยนี่ลำบากนะครับแบบนี้ครับ
จะเป็น championship point ของทางด้านแม่อินมอปทุมธานีครับ
ใช่ครับถ้าผลไปตามที่เรากำลังจะดูเนี่ย พลิกทุกโผเลยนะครับ
ครับ
ตอนนี้ขาข้างหนึ่งของน้องเชียร์ครับ
อีกแต้มเดียวเกม
ขึ้นไปรอที่
ยี่สิบ
แชมป์แล้วนะครับ
สิบแปด
ต้องล็อกร้อยเท่านั้นครับสโมสรตำรวจแห่งชาติไม่มีทางเลือกนะครับบอลน้อยศิริศักดิ์อนุรุณครับ
เปิดหนึ่งครับบรรจงยกขึ้นมาลูกนี้แล้วก็ใส่เต็มข้อครับบอล
โอ้โหนี่ครับล็อกไว้ได้หนึ่งครับ
สโมสรตำรวจแห่งชาติได้แต้ม
ทีนี้แหละก็ต้องมาวัดกันที่ลูกเสิร์ฟต้องมาแหละครับ
ครับ
ใช่ครับต้องวางแผนเกมเสิร์ฟสุดท้ายให้ดีครับ
ครับแฟนๆของบอล
สิ่งที่แน่นอนเลยคือห้ามเสิร์ฟเสียโดยเด็ดขาดครับ
ครับ
ใช่ครับแล้วก็ จับหัวใจมาให้ดีครับลูกนี้ครับเป็นลูกสำคัญเลยครับถ้าเสียน้องเชียร์ได้แต้มจะเป็นแชมป์เลยครับแต่ถ้า
สิบเก้า ยี่สิบ
บอลน้อยครับกิติศักดิ์วิทูลได้นี่จะตีเสมอครับแล้วก็จะดิวครับเอาละครับขึ้นมาหน้าเน็ตแล้วฟาดลูกนี้
ดิว เรียบร้อยครับผมโอ้โหก็เป็นทางด้านแม่อินมปทุมธานีครับชนะสโมสรตำรวจแห่งชาติในเซตที่สามไปด้วยสกอร์ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเก้า
แม่อินได้แต้ม ยี่สิบเอ็ดสิบเก้าเกมนักกีฬายืนเส้นหลังครับ ผลการแข่งขันในเซตที่สาม
ครับจบเกมแม่อินมปทุมธานีครับโดยน้องเชียร์สวนสยามครับวุฒินันท์คำสนอชนะไปสองต่อหนึ่งเกมครับคว้าแชมป์ครับ
แม่อินมปทุมธานีชนะด้วยคะแนนยี่สิบเอ็ดต่อสิบเก้า สรุปผลการแข่งขัน